สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันคือแม่มดริชชี่ ฉันเป็นแม่มดที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในโลกใบนี้ แต่สิ่งเดียวที่ฉันยังขาดอยู่ก็คือ ความรู้ทางภาษาไทย ฉันจึงต้องมาที่ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคกลาง ฉันไปมาหมดแล้วล่ะ นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของฉันนะเด็กๆ สวยไหมล่ะจ๊ะ ที่ฉันมาประเทศไทย ก็เพื่อจะตามหาครูโย เจ้าหญิงแห่งวงการภาษาไทย แต่เรื่องก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าครูโยนั้นมีคาถาแปลงกายสิบพัก สิบกรของทศกัณฐ์ ซึ่งฉันแม่มดริชชี่จะต้องตามหาครูโยตัวจริงให้ได้ พร้อมกับชนะ ทั้งสามด่าน อัญมณีตรีเทวา ฉันจะต้องครอบครองมาให้ได้ ด่านที่หนึ่ง มรกต ด่านที่สองไพริน ด่านที่สาม ทับทิม ฉันจึงจะได้ครอบครองวิชาความรู้ทางภาษาไทย ที่ใครในโลกใบนี้ก็ไม่สามารถเอาชนะฉันได้ ฮ่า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  เจ้าทะนงตัวเกินไปแล้วนะ จะมาพิชิตด่านที่หนึ่งของข้า ด่านที่หนึ่ง มรกต บทเรียนภาษาไทย เรื่องคำเป็น ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยเด็กๆ คำเป็น ไม่มีตัวสะกด สระเสียงยาว มีตัวสะกด มาตากล กลม เกย เกิล โกง หรือจะจำว่านมยวงก็ได้นะเด็กๆ สระยกเว้น คือสระอำ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา ทั้งหมดนี้เป็นสระเสียงสั้นแต่ถูกยกเว้นให้เป็นคำเป็น จำเอาไว้นะเด็กๆสระเสียงสั้นมีอะไรบ้างนะสระอะสระอีสระอึสระอุสระเอสระแอะสระโอสระอสระเอสระเอียสระเอือสระอัว และสระอำสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วนสระเอา ส่วนสระเสียงยาวก็มีดังนี้สระอาสระอีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระเออสระเอียสระเอือสระอัว ตัวอย่าง คำเป็น รอเอือเรือ สระเอือสระเสียงยาว นอโอมอนม มีตัวสะกดมาตากลม ตัวอย่างคำเป็น ลำไยลออำลำยอไอไย สระอำและสระไอไม้มลายสระเสียงสั้นยกเว้น กุ้งกออุงอกุงไม่โทกุ้งมีตัวสะกดมาตากง ฮ่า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  พิชิตด่านที่หนึ่งมรกต จงหาคำเป็น ผ้า แก้ว ไทย ลม รัก มด โต๊ะ แกะ ติด ขนของ ให้นักเรียนหาคำเป็นในนี้ เฉลย
Oh no! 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 Oh no!
คำเป็นได้แก่คำว่าขนของผ้าไทย ลมแก้ว เจ้าเก่งมากๆเลยแม่มดริชชี่ พิชิตด่านที่หนึ่งสำเร็จได้รับมรกต อัญมณีอันทรงคุณค่าไปครอบครองข้าดีใจกับเจ้าด้วยนะ